ธาตุอาหารที่มีส่วนเสริมสร้างใบให้มีสีเขียว ขยายขนาดของใบทำให้ใบมีขนาดใหญ่ หลังจากที่ทุเรียนมีการแตกยอดแตกใบออกมาแล้วนะครับ เมื่อเข้าสู่ระยะขยายใบ ระยะใบเพสลาด ใบจะเริ่มจากสีเขียวตองอ่อน เป็นใบสีเขียวเข้ม และก็ขยายโครงสร้างของใบ เพิ่มพื้นที่ของใบในการสังเคราะห์แสงเพื่อสร้างอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น ทั้งรากกิ่งก้านใบดอกผล ดังนั้นธาตุอาหารที่มีส่วนเสริมสร้างให้ใบทุเรียนมีสีเขียว ช่วยขยายขนาดของใบทำให้ใบมีขนาดใหญ่ขึ้นก็ได้แก่ธาตุอาหารต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับธาตุแมกนีเซียม เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของคลอโรฟิลล์ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการสังเคราะห์แสงและก็เคลื่อนย้ายน้ำตาลในพืช โดยทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์คลอโรฟิลล์สังเคราะห์โปรตีนตรึงคาร์บอนไดออกไซด์และก็สร้างแป้งและก็เคลื่อนย้ายน้ำตาลในพืช ดังนั้นการฉีดพ่นแมกนีเซียมจะช่วยในการสร้างคลอโรฟิลล์สร้างอาหารให้กับต้นทุเรียนได้เร็วขึ้นนะครับและก็ธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบสำคัญของกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์ที่เป็นส่วนสีเขียวของพืช เกี่ยวข้องกับกระบวนการเคลื่อนย้ายพลังงานเอนไซม์และก็กระบวนการตรึงไนโตรเจนภายในต้นพืชธาตุต่อมาก็คือแมงกานีสเป็นตัวกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างอาหาร และก็ช่วยในการส่งเสริมการเคลื่อนย้ายไนโตรเจนในรูปของไนเตรตเร่งการเข้าสีระยะสุกแก่ของผล หากทุเรียนขาดธาตุแมงกานีสนะครับใบจะมีสีเหลือง เส้นใบจะเป็นสีเขียว โดยเฉพาะในใบอ่อนอาจจะเกิดเป็นจุดสีเหลือง โตช้า ใบไม่สมบูรณ์ ทรงพุ่มโป่ง และก็ธาตุสังกะสีนะครับมีบทบาทต่อการขยายขนาด และก็ยืดตัวของพืช การขยายขนาดของใบ มีบทบาทต่อกระบวนการสร้างคลอโรฟิลล์และก็ฮอร์โมนนะครับ